ท่านผู้ชมทุกท่านนะรับชมภาพยนตร์เรื่องเสือนะผมวันแรกเลยนะ Day one นะยี่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้วันปิยมหาราชด้วยนะครับผมหนังก็เข้ามานะผมจริงๆวันนี้ผมมาดูที่เมเจอร์ท็อปพิจิตรเพราะว่าผมไม่ได้ไปวีสแควร์เพราะว่าเนื่องจากมันค่อนข้างที่จะไกลแล้วพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปกรุงเทพอีกแล้วนะก็เลยคือถ้าไม่ได้ดูวันนี้นะผมก็ต้องอีกนานอ่ะกว่าจะได้ดูคือถ้าไม่ได้ดูวันนี้ผมก็เลยต้องอีกนานก็เลยโอเคครับซื้อตั๋วดูเลยครับวันนี้ตีตั๋วดูเลยครับกับภาพยนตร์เรื่องเสือนะผมรอบสองทุ่มครึ่งนะผมตีตั๋วดูเลยนะครับผมราคาตั๋วที่นี่นะครับร้อยแปดสิบบาทเนี่ยผมก็ไม่น่าจะไหวหรอกผมก็เลยใช้ เอ็ม เจน รถนะผมซื้อสองที่นั่งเลยนะครับ เอ็ม เจน รถนะครับ เอ็ม เจน เรื่องภาพยนตร์เรื่องโฟร์ไทเกอร์เนี่ยเสือนะผมก็ผมใช้ เอ็ม เจน รถเลยเพราะว่าเนื่องจากถ้าไม่ได้ดูวันนี้ก็ก็ไม่รู้จะได้ดูวันไหนเพราะเพราะว่า M Pass ใช้ไม่ได้ด้วยก็เลยโอเคครับซื้อก็ซื้อนะครับผมก็สรุปค่าตั๋ววันนี้ก็เราจ่ายทั้งหมดร้อยร้อยสามร้อยสี่สิบกับร้อยสามสิบนะก็คือว่าถูกมากนะครับผมถูกมากเลยนะถ้าเป็นค่าตั๋วในสมัยนี้พูดคุยกันก่อนตอนนี้ไม่ถึงเวลาหนังเข้าตอนนี้ประมาณทุ่มสี่สิบทุ่มห้าสิบนะอืมผมจะเดินไปไหนตรงไหนดีนะผมก็อยู่โซนนี้แหละนะครับวันนี้เป็นหนังเข้าวันแรกเดย์วันวันปิยมหาราชด้วยนะก็เลยแบบมาดูในโรงที่นี่ก็กลางคืนแล้วกลางคืนสองทุ่มครึ่งก็โล่งๆอ่ะโล่งๆดีนะครับโอเคเราอยู่ภายในท็อปพิจิตรเราไม่เคยเข้ามารีวิวเลยนะห้างนี้เพราะว่าปกติผมจะชอบมาถ่ายคลิปแต่ไม่ค่อยได้รีวิวก็เราจะอยู่แถวโซนนี้แล้วกันนะเราไม่ไปไหนเสือก็เป็นภาพยนตร์โดยผลงานในจักรวาลของขุนพันธ์นะคาดหวังเหมือนกันเพราะว่าอยากดูไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะเหมือนคิงมงคิงแมนหรือเปล่านะแต่อยากชมมันมีหลายฉากที่เหมือนคิงแมนมากเลยนะในตัวอย่างนะครับอืมโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับทุ่มครึ่งยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยพูดคุยกันนะผมถ้าหนังเลิกก็น่าจะประมาณถ้าเราสองทุ่มครึ่งนะสี่ทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มครึ่งเลยนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ยาวประมาณสองชั่วโมงครึ่งอะนะครับยาวพอสมควรเลยนะในจักรวาลขุนพันธ์นะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผมอยากดูมากที่สุดเลยนะเป็นเกี่ยวกับการเผชิญหน้าของสี่เสือนะครับในตำนานที่เป็นก่อนจะไปเจอท่านขุนพันธ์อีกนะครับคือนานมากเลยก่อนจะไปเจอท่านขุนพันธ์แล้วก็น่าจะมีฉากการล่าเสือฝ้ายด้วยความที่เสือฝ้ายไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับอ่าท่านหลวงอะไรสักอย่างนะอันนี้กูจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่รู้ว่ามันจะมีสายสายที่เหมือนแบบว่าจ้างให้ให้สามเสือเนี่ยจะไปลุมไอ้ไอ้เสือเสือเสืออะไรวะเสือพี่เวียศุกลวัฒน์อะชื่อเสือแล้วอยู่ดีก็จำไม่ได้นะจำได้แต่เสือดำเสือเสือฝ้ายเออพี่เวียคือเสือฝ้ายใช่ไหมเราก็จะต้องน่าจะต้องไปล่าไอ้เสือฝ้ายตัวเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าเสือฝ้ายเขาอยู่อยู่เหมือนจะเป็นเหมือนแบบคนรับใช้ของท่านรองอะไรสักอย่างที่ โดนจะโดนลอบสังหารอะไรอย่างนี้นะก็น่าจะมันนะผมอย่างเสือใบเสือดำเสือมเหสวนก็ต้องรวมมือกันไปค่ายเสือฝ้ายคนเดียวน่าน่าดูน่าดูเห็น เห็นแบบว่าอย่างนี้คือแบบน่าดูเห็นตัวอย่างก็น่าดูยังจะมีรสลินอีกคนที่นำแสดงโดยพี่หลินมนชนกนะที่ พี่หลินมนชนกนี่เป็นรสลินนะผมรสลินที่แบบแบบว่า น่าจะแนวแบบ โหดอยู่นะผมเป็นเหมือนแบบบูบูบาเลเรน่าหรือเปล่านะก็เดี๋ยวไปชมกันสำหรับเสือนะผมอันนี้คือ ลงทุนจริงๆนะถ้าถ้าแต่ก่อนเนี่ยผมได้ชมไปค่อนข้างที่จะนานแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมัน โรงหนังที่เนี่ยใช้บัตร M Pass ดูได้ที่ท็อปพิจิตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ดูไม่ได้ครับใช้ไม่มีระบบการที่มาดูบัตร M พง M Pass ก็เลยต้องตีตั๋วเสียตังค์ดูนะครับใช้ M-Gen ก็จริงๆอยากให้มันกลับมาเป็นกฎเดิมที่เขาแบบให้ดู M Pass ได้ตลอดอะไรอย่างนี้นะคือทั่วประเทศดูได้หมดก็ถือว่าเมื่อก่อนดีมากนะครับผม ทีนี้ก็ต้องตามยถากรรมนะครับยังไงใครที่ดูต่างจังหวัดแล้ว คือจะมีแค่ พิษณุโลกกับวีสแควร์เท่านั้นนะที่จะได้ดูอ่ะแต่คือเดี๋ยวนี้ท็อปพิจงท็อปพิจิตรอะไรดูไม่ได้แล้วก็เลยบอก ก็เลยตีตั๋วดูใช้ M-Gen ดีแล้วก็ก็ยังดีมีใช้ M-Gen ได้แล้วถ้าใช้ M-Gen ไม่ได้น่าจะทรหดกว่านี้อีกผม ก็น่าจะเป็นการตามล่าของสามเสือที่จะไปตามเสือฝ้ายนะผมน่าจะมีฉากแอคชั่น ตูมตามมันระเบิดจะเป็นหนังไทยแห่งปีหรือเปล่านะโดย ค่ายอย่างสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะจะเป็นหนังไทยหรือเปล่าแล้วก็แห่งแห่งปีหรือเปล่าแล้วสองชั่วโมงสามสิบแปดก็น่าจะโหยาวอยู่นะสองชั่วโมงสี่สิบอืมก็เดี๋ยวเราไปชมกันละกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องเสือโอเคครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันเดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คือระหว่างทางการไป majorcineplex ท็อปพิจิตรนี่คือระหว่างทางการไป majorcineplex ท็อปพิจิตรนะก็ เราต้องเดินผ่านนะโซนของท็อปก่อนนะครับผม เป็นท็อปพิจิตรนะครับโอเค เดี๋ยวปรับโซนนี้ ความคาดหวังของผมสูงอยู่นะครับเพราะว่าเสือเนี่ยเป็นอีกหนังหนึ่งในเดือนตุลาคมที่อยากชมมากวันที่ยี่สิบสามตุลาคมวันพฤหัสที่ยี่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปดวันปิยมหาราชด้วยนะครับผมก็ ที่ป่ายคนมันไม่เยอะนะ รอบที่ผมที่ผมดูรอบดึกสุดของสาขานี้คือสองทุ่มครึ่งนะ ดึกสุดแล้วนะครับไม่มีที่ไหนเขาดึกกว่านี้แล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นพวกแบบวีสแควร์วีสแควร์ที่เขาดึกกว่า นะครับก็เดี๋ยวระหว่างทางที่ผมเดินไปเมเจอร์ก็เดี๋ยวถ่ายเป็นระยะระยะแล้วกันนะ โซนนี้ผมชอบมาถ่ายนะ โซนโซนนี้ที่จริงผมชอบมาถ่ายเพราะว่ามันเป็นโซนที่มันแบบมืดปิดไปหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป เดินไปที่เมเจอร์กัน นะครับอันนี้เราก็ติดตามผมไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ต้องบอกเองนะว่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บี ที ทู ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่า คือถ้ากดไลค์กดกดไลค์ผมแล้วผมก็จะบอกว่าคือมันไม่ได้ อันนี้ครับจะถึง Major Cineplex แล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับ จะถึงแล้วนะครับ เราก็จะถ่ายแบบไม่ต้องติดคงติดคนนะครับผ่าน ดี ไอ วาย นะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว Major Cineplex เอ่อตรงนี้ก่อนจะติด Major Cineplex นะท็อปพิจิตรนะ ลูกแก้วทอนเอลิสนะถังป๊อปคอร์นทอนเอลิสนะ นานมากเลย นี่โปสเตอร์มือปงมือปืนนะครับ นะครับผมมานั่งในโซนของ Major Cineplex แล้วนะจะเห็นข้างหลังเป็นพวกแบบโปสตรงโปสเตอร์จริงๆผมชอบนะข้างหลังมีโปสเตอร์อย่างนี้นะโอเคก็ข้างหลังจะเป็นโปสเตอร์อาชญากรปล้นโลกสามนะเข้าวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะข้างหลังก็จะมีโปสตรงโปสเตอร์เยอะแยะมากมายนะก็ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่อีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมสามสิบนาทีนะเป็นโรงหนึ่งนะครับโรงหนึ่ง โรงหนึ่งนะครับจริงๆฝั่งนี้ก็หนังน่าดูเยอะเหมือนกันนะมีแบบพวกป้ายแบบมือปงมือปืนอย่างเงี้ย นะ ที่น่าดูจริงๆเลย นี่จะเป็นพวกเรื่องนี้อะพวกหนังอย่างเงี้ยหนังอย่างเงี้ยน่าดูนะเป็นของแบบพวก สหมงคลฟิล์มแล้วเรื่องนี้ที่จะเข้าเดือนหน้า ตอนนี้อยู่ในภายในโรงภาพยนตร์ของ Major Cineplex ชอบพิจิตรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชมโปสเตอร์ก่อนมาชมโปสเตอร์ก่อนเสือนะ อยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย นี่เลยสวยมากโปสเตอร์สวยมากนะผมมีรูปเสือด้วยนี่นะคือผมชอบโปสเตอร์มากเลยนะมันมีเสือเป็นรูปเป็นเหมือนแบบหน้าเสืออย่างเงี้ยนะผมเพราะว่า พูดทีละคนแล้วกันนะผมพี่พี่เสือฝ้ายนะเสือฝ้ายคือพี่คนนี้นะผมพี่เวียศุกลวัฒน์นะผมเสือมเหศวรคือพี่มาริโอนะผมเสือใบคือพี่เป้อารักษ์เสือดำคือพี่โตโน่ภาคินนะผมส่วนคนนี้ก็คือรสลินนะผมพี่พี่หลินมนชนกนะครับผมก็ภาพยนตร์โดยพี่ก้องเกียรติขมสิรินะผมเสือนะครับผมแล้วจากค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับผมแล้วก็มีพวกแบบ เพื่ออะไรเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเหรอหรืออะไร เนี่ยน่าจะการท่องเที่ยวนะครับผมนี่ให้ดูโปสเตอร์กันแบบนี่เลยโอ้โหสวยจัดนะครับ โปสเตอร์สวยจัดนะ อืม ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงสิบนาทีเราจะได้เข้าไปชมแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องเสือนะผมเราโชว์ได้สี่ไม่ใช่แล้วนะสี่เสือ <laughs> สี่เสือนะผมหรือว่า Four Tiger นั่นเองนะ โอเค ในเรื่องก็อย่างที่เราพูดไปแล้วนะว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไอ้สามเสือครับผมเสือบางเสือมเหศวรเสือดำไปล่าเสือฝ้ายนะผมเพราะว่าเสือฝ้ายเป็นเขาเป็นเหมือนคนที่เหมือนเป็นเรียกว่าอะไรเป็นพวกน้องหรืออะไรของเป็นของท่านคนหนึ่งนะผมก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ เสือ ในขณะนี้ เราโปสเตอร์จริงๆจริงๆวันนี้ผมชมโรงที่หนึ่งนะแต่โปสเตอร์มาตั้งอยู่โรงสอง เนื้อหาก็ประมาณนี้สำหรับเสือก็คือ สามเสือ โรสลินน่าจะเป็นผู้ว่าจ้างว่าให้ไป ตามล่าเสือฝ้ายคนเดียวเออนั่นแหละเรื่องเรื่องแต่ ต้องไปชมกันเอง ไปไปดูกันเองแล้วกันว่าเนื้อเรื่องข้างในเป็นไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้ชมผมรู้ว่าประมาณนี้แหละว่าทั้งสามเสือเสือไวเสือเสือไวเสือเสือดำเนี่ยเขาต้องไปตามล่าเสือฝ้ายแล้วมีโรสลินเป็นผู้ว่าจ้างไปได้ตั้งล้านหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งล้านล้านขนาดผมเห็นในตัวอย่างนะขนาดล้านหนึ่งนี่แบบเยอะมากนะซึ่งสมัยนี้ก็ยังเยอะเหมือนกันนะล้านหนึ่งเลยนะ ไปว่าจ้างแต่ ส่วนใหญ่อะผมว่าเขาไม่ได้มาเอาอีเสือฝ้ายคนเดียวหรอกเขาเขาจะเอาอีท่านท่าน ท่านหลวงมากกว่าเขาไม่ได้เอาเสือฝ้ายเขาเอาท่านหลวงไม่มีไม่มีหน้ากับท่านหลวงเลย ลูกลูกมันมันจะมีอีลูกน้องอีกคนนึงนะไม่รู้ว่าเป็นเป็นแฟนกับโรสลินหรือเปล่าคือคนนี้ คนนี้ พี่ท็อป พี่พี่ท็อปทศพลจริงๆผมผมไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่ท็อปทศพลเป็นแฟนกับ คนนี้หรือเปล่านะเพราะว่าชื่อว่าหลวงประสานพี่ท็อปพี่ท็อปทศพลนะ เล่นเป็นหลวงประสานในเรื่องเสือนะก็คือชื่อหลวงหลวงประสานนั่นเองนะหลวงประสานก็เดี๋ยว จริงๆช่วงนี้อยากจะคุยเพื่อนๆเกี่ยวกับ เศรษฐกิจในประเทศญี่ปุ่นอะไรที่เขาบอกว่ามีมีพวกแบบเศรษฐกิจล้มละลายเงินจริงๆประเทศญี่ปุ่นนะเขาเป็นประเทศที่แบบว่า ประเทศที่มันคือเขาเหมือนกับปิดบังมันจะมีชุมชนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นที่เขาแบบว่า อันอันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังนะอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเฉยๆอันนี้เป็นแบบเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆคือประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีชุมชนพวกแบบ พวกที่มีแต่คนจนคนไร้บ้านอะไรเงี้ยซึ่งประเทศเราใครมันก็จะไม่ไม่เชื่อนะว่าประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่แบบ ล้ำอะไรอย่างนี้ทำไมเขาถึงมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ที่แบบว่าคนคนจนคนไร้บ้านมันก็มีบางส่วนนะโดนตัดออกไปจากแผนที่โลกด้วยคืออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะผมก็ชมชอบชอบชมพวกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้อันนี้เป็นคุยเล็กๆน้อยๆนะ โอเคนะครับ คุยเล็กๆน้อยๆก่อน ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วตอนนี้ได้เวลาสองทุ่มห้าสิบเจ็ดแล้ว นะขอเข้าไปดูในภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ มีอะไร เสือ ข้างหน้านี่เสือ นี่นะอันนี้เป็นเป็นมีฉายก่อนหนังจะเริ่มฉายจะมี เป็นเรียกว่าอะไร เสือนะครับเสือ แล้วก็ ขณะนี้มีคนมา เสือนะครับก็เดี๋ยวผมไปขอตัวชมก่อน นะครับขออนุญาตไปชมก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันใครจะเชื่อนะว่าประเทศญี่ปุ่นเขามีเหตุการณ์อย่างนี้นะ โอเค เสือเสือ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปชมก่อนนะครับตอนนี้ตัวอย่างหนังเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวโปสเตอร์ข้างบ้าน ข้างบ้านโอเคก็ นะครับคิดถึงคือจริงๆโรงเนี้ยเป็นโรงตั้งแต่ผมเด็กๆนะตั้งแต่มาดูพวกอวตารอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กมากนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันโรงภาพยนตร์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจบออกมามาพูดคุยรีวิวกันนะครับ รีวิว
ไอ้ตัวเสื้อขาวนั่นแหละเหยื่อ ง่ายๆครับสองแสน
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องเสือ เป็นสองชั่วโมงสี่สิบที่มัน ระทึก เข้มข้น กดดันครับโคตรมันสำหรับเสือนะนี่ดูเลย ดูจบแล้วอารมณ์มันมีหลายๆอารมณ์ ที่แบบว่าตีกันมากมันทั้งมันทั้งเข้มข้นทั้งลุ้นทั้งประทับใจ สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคือโคตรเดือดเลยนะครับแอคชั่นดีอะไรทุกอย่างดี บอกเลยว่า คนที่ร้ายที่สุดนะครับ คือใคร ไปชมกันเอานะครับแต่ผมรู้แล้วว่าใครที่ร้ายที่สุดไม่ใช่พวกเสือด้วย โหมันจัดนะครับเรื่องนี้เอานี้สิบเต็มสิบเลยนะครับโคตรชอบโคตรสนุกเลยนะครับก็ห้ายี่สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีแล้วห้าทุ่มเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ก็ ไม่เบื่อไม่เบื่อ สามชั่วโมงกว่ามันมากๆครับสนุกครับ โอเคครับทุกอย่างที่เราได้เห็นนะครับ ก็คือจอมพลเลิศ คือร้ายสุดจอมพลเลิศคือแบบโอ้โหทุกอย่าง จริงๆอ่ะ การรอบสังหารผมว่าจอมพลเลิศมันโคตรโคตรอะไรนี้เลยโคตรเหลี่ยมโคตรแบบ ทอร้ายอะไรรู้อย่างเงี้ยแต่นี่คือ คือแบบ น่ากลัวมากอันนี้ทั้งจบภาพยนตร์เรื่องเสือโคตรหลอนเลยครับโอเคจบคลิปละจบ